สวัสดีทุกคนเลยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงหนังสือนะครับ หรือว่ารีวิวหนังสือทำนายฝันรายละเอียดเกี่ยวกับความฝันในเรื่องต่างๆ และตัวเลขต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับความฝันหน้าปกหนังสือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชื่อหนังสือฝันดีฝันเด่นไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าหนังสือ ทำนายฝันเล่มนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปกันเลยนะครับ สำหรับหนังสือทำนายฝันเล่มนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดแต่ละส่วนกันนะครับ ว่าประกอบอะไรกันบ้าง หน้าปกนะครับ ชื่อหนังสือฝันดีฝันเด่น และตัวเลขเสี่ยงโชคนะครับ หญิงสาวนอนกอดอยู่บน หมอนนะครับ ภาพที่เห็นนี้ก็คือความฝันต่างๆนะครับ ที่หญิงสาวได้ฝันเห็นไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินเงินทองรถยนต์นะครับ ตัวเลขนะครับที่ลอยมาในความฝันใบลอตเตอรี่พระพุทธรูปแก้วแหวนเงินทองนะครับพาน แม้แต่กระทั่งสวงสวรรค์นะครับ แล้วก็นกก้อนเมฆด้วยนะครับ ซึ่งเรามองจากภาพปกนี้ก็รู้ได้เลยว่าหญิงสาวคนนี้กำลังฝันดีอยู่นั่นเองนะครับ ด้านล่างมีข้อความทำนายเหตุการณ์จากความฝันรอบตัว วงเล็บมีภาพประกอบ แนะนำตัวเลขเสี่ยงโชคที่แม่นยำพร้อมเลขอิทธิพล หกร้อยห้าสิบ ตัววงเล็บบนล่างด้วยนะครับ สันหนังสือฝันดีฝันเด่น ปกลาภของหนังสือเล่มอื่นนะครับ ที่เหมือนกับเป็นภาพโฆษณานะครับ เลิกโบราณ เลิกงามยามดี พรหมชาตินะครับ ฉบับโหรหลวง ลายมือพยากรณ์ หมอดูไพ่ป๊อก สำนักพิมพ์หอสมุดกลางศูนย์เก้านะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดเข้ามานะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมาบอกว่าความฝันกับการเสี่ยงโชคนะครับ อธิบายความฝันคืออะไร นะครับ ศาสตร์อันลี้ลับของความฝันมีอะไรกันบ้างนะครับ จากนั้นก็จะเป็นอิทธิพลของตัวเลขในความฝันนะครับ จะมีรายละเอียดบอกว่าฝันเห็นอะไรมีโอกาสเป็นเลขอะไรนะครับ อย่างเช่นฝันเห็นไก่หนู มักเป็นเลขหนึ่งถือว่าเอากอไก่เป็นพยัญชนะตัวแรก และหนูเป็นปีแรกของสิบสองนักษัตริย์ก็คือปีชวดเป็นนั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่าง พอเราเปิดเข้ามาเรื่อยๆนะครับฝันเห็นเลขหนึ่งนะครับ ได้แก่ฝันอะไรบ้าง เลขสองฝันเห็นอะไรบ้าง เลขสามฝันเห็นอะไรบ้าง เลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปด เลขเก้าและเลขศูนย์นะครับ ได้แก่เราฝันเห็นอะไรนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีบทสวดมนต์นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ แม้ว่าเราจะเกิดฝันดีหรือฝันร้ายตื่นจากฝันขึ้นมา ก็ให้สวดบทสวดมนต์ที่ให้ไว้ในหนังสือนี้นะครับ ถัดจากบทสวดมนต์เข้ามาก็จะเริ่มเข้าสู่ความฝันแล้วนะครับ ว่าเราฝันเห็นอะไรนะครับ มีตัวเลขอะไรนะครับ โดยในหนังสือเล่มนี้ ทำเป็นรูปของตารางนะครับ นี่ เริ่มจากฝันเห็นอะไรคำอธิบายในความฝันนะครับเลขเสี่ยงโชคนะครับยกตัวอย่างเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเปิดเข้าไปเจออะไรก็จะอ่านอันนั้นให้ฟังนะครับ ยกตัวอย่างฝอฝานะครับฝนเห็นไหมฮะหญิงชายใดฝันว่าได้ลงเล่นน้ำฝนหรือถูกฝนจนเปียกโชกในร่างกาย ทายว่าที่ป่วยจะหายที่ทุกข์จะคลายและจะมีโชคภายหลังจากนั้นนะครับส่วนเลขนำโชคเมื่อฝันว่าลงเล่นน้ำฝนก็ได้แก่ สอง หนึ่ง สอง หก สอง เก้า สอง หก หนึ่ง สอง หก เก้า ลองดูอีกสักตัวอย่างคำทำนายหนึ่งนะครับ เปิดเข้ามาเจออะไรอ่านตรงนั้นให้ฟังนะครับ นี่นะครับ ปฏิทินนี่นะครับมีรูปของปฏิทินมีคำว่าปฏิทินนะครับ ฝันเห็นปฏิทินหรือได้รับปฏิทินปีใหม่จากใครคนหนึ่งทายว่าจะได้รับโชคลาภลาภลอยนะครับหรือโชคจากการเสี่ยงแต่ถ้าเป็นการค้าที่ดำเนินอยู่จะมีเกณฑ์การโยกย้ายไปที่ใหม่ดีกว่าเดิมสำหรับช่องเลขนำโชคตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือนะครับให้ถือเลขปีพุทธศักราชหรือคริสตศักราชในปฏิทินที่ฝันนะครับก็คือถ้าฝันเห็นปฏิทินของปีใดก็ให้เอาเลขของปีนั้นเป็นปีของเลขเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับ นอกจากจะมีตารางคำทำนายความฝันแบบนี้แล้วในหนังสือเล่มนี้ก็ยังมีเคล็ดในการแก้ฝันร้ายนะครับโดยในเล่มนี้ก็จะบอกว่าเราฝันร้ายแบบไหนนะครับ ต้องแก้ยังไงนะครับเป็นการแก้ฝันเปลี่ยนฝันร้ายให้กลายเป็นดีนั่นเองนะครับ ถัดจาก การแก้ฝันนะครับก็คือเลขอิทธิพลหกร้อยห้าสิบตัวเลขนะครับจากลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่หกร้อยห้าสิบนะครับฝันเห็นอะไรได้เลขอะไรนะครับ ตัวเลขลำดับที่หนึ่ง ฝันเห็นมังกรบินบนหนึ่งล่างเก้าห้า ฝันเห็นหงส์บนสองล่างห้าสามนะครับหรือจนมาถึงตัวสุดท้าย ตัวที่หกร้อยห้าสิบห่อเซียนโถเทพธิดา บนห้าห้าศูนย์ล่างศูนย์สี่แปดนะครับ นี่ก็คือรีวิว สั้นๆนะครับสำหรับหนังสือฝันดีฝันเด่นและตัวเลขเสี่ยงโชคนะครับเหมาะสำหรับคนที่นิยมเสี่ยงโชคจากตัวเลขความฝันนะครับใครสนใจก็ลองหามาศึกษามาอ่านดูได้นะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ